ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้มามุมใหม่นะครับ ก็คือ <laughs> ผมได้กล้องใหม่มาแล้วก็กล้องตัวนี้ติดไมค์ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยติดไมค์แยกออกมานะครับ มันจะได้มุมมองใหม่ๆหน่อยนะ เพราะปกติผมจะอยู่หลังกล้องนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องยิงตะปูนะครับ ยี่ห้อ bonchi นะครับ มันเป็นเครื่องยิงตะปูลมนะแบบขาคู่ ผมแกะเลย รหัสของมันก็คือ 1022J นะครับ 10 ก็คือความกว้างของตัวแม็กนะครับ ก็คือกว้าง 10 22 ก็คือตัวที่มันสามารถยิงได้ยาวที่สุดก็คือ 22 มิล แกะมาดูนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีพวกคู่มือของเขานะครับ อ๋อ แล้วก็มีนี่เป็นเหมือนกับน้ำมันนะครับ ซึ่งมันจะต้องหยอดทุกครั้งนะ จริงๆที่ผมใช้เครื่องยิงตะปูมาตั้งหลายครั้งนะครับ ผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะต้องหยอดน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็มีประแจให้นะครับ มีลิ้นให้นะครับ นี่ลิ้นตะปูนะครับมันเป็นขาคู่ลิ้นมันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเฮ้ย <laughs> ให้แว่นมาด้วยดิแว่นแบบยางๆเลยอะผมว่าผมใส่ไม่ได้ผมคนหน้าใหญ่ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นพวกอะไหล่นะ เป็นพวก O-ring แล้วก็เป็นอะไหล่ที่มันอาจจะต้องใช้ในอนาคตนะครับ เวลาเครื่องมันชำรุดหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ดีนะเขามีอะไหล่ให้นะ แต่ผมใช้เครื่องยิงตะปูมาไม่เคยพังเพราะผมไม่ได้ใช้มันหนักหน่วงอะไรมากนะครับ ก็มีเท่านี้นะนี่ตัวเครื่อง <laughs> โยนใส่ถังขยะเลยนะครับ นี่คือเครื่องยิงตะปูของเขานะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาอีกแล้วนะครับ bonchi 1022J ที่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่า มันมีเงื่อนไข บางอย่างที่ผมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมือผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ตอบสนองความต้องการของคนในครอบครัวไม่ได้ <laughs> ตลกไหมก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือน้องสาวเนี่ยของผมจะทำการเอาผ้าใบเอามาคลุมโต๊ะ แล้วก็จะเอาพวกไอตัวแม็กที่เป็นแม็กยิงแรง ตัวใหญ่อะนะครับที่ยิงแบบกดหนักๆอะนะครับเอาตัวนั้นไปยิงผมก็บอกว่าเอาของพี่นี่มีทั้งแม็กไฟฟ้ามีทั้งไร้สายมีหมดเลย แต่ไอแม็กที่ผมมีเนี่ยมันเป็นแบบนี้คือมันเป็นขาคู่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นขาคู่ที่แคบมาก น้องบอกว่า ยิงได้แต่มันหลุดง่ายอันนี้พูดถึงความเป็นพลาสติกหรือเป็นผ้าใบนะครับคือยิงปุ๊บเนี่ยมันสามารถหลุดง่ายนะครับแม้กระทั่งไอตัวเป็นไอตัวขากว้างๆเองเนี่ยนะครับมันก็ยังหลุดง่ายอีกเพราะว่ามันด้วยความเป็นพลาสติก ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราของเรามีเต็มบ้านเลยนะแต่ทำไมเราถึงไม่มีตัวที่แบบเอาไว้ใช้ในบ้านได้สะดวกสะดวกนะครับก็เลยมองที่ตัวนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากมีแม็กเครื่องยิงแม็กอะแบบเล็กๆอย่างเงี้ยตัวหนึ่งเนี่ยคุณดูดิมันเล็กแบบพอดีมือผมมากเลยผมชอบมากเลยแล้วตรงนี้นะครับเป็นกิ๊บยางนะครับเนี่ยเป็นยางแบบไม่เหนียวนะแต่ยางหนึบผมชอบว่ะตัวมันเองก็ไม่มีอะไรมากนะไกไม่มี safety นะครับคือกดปุ๊บออกแน่นอนนะแล้วก็ข้างหน้าก็ไม่มี safety นะครับบางตัวมี safety คือต้องกดก่อนถึงจะยิงออกนะครับแต่ตัวนี้ไม่คือถ้ามือไปโดนไกเนี่ยน่าจะออกเลยนะครับซึ่งตัวลูกแม็กเนี่ยผมซื้อไว้2แบบก็คือ 1008J นะตัวนี้นะครับ1008ก็คือแบบนี้ เนี่ยตัวด้านกว้างนี้10นะครับแล้วก็ตัวแม็กเนี่ยยาว8มิลแล้วก็อีกอันนึงก็คือยาวสุดของเขาก็คือ 1022J นะครับก็คือกว้าง10แล้วก็สูง นะความยาวขาคือ22นะครับผมก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรเหมือนกันแต่ก็มียาวๆไว้สักอันนึงอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ109 บาทมั้งอันนี้ยี่ห้อนี้นะถูกสุดละที่ผมเจอซื้อแต่ของถูกนะครับแต่มันใช้ได้นะไอ้ยี่ห้อนี้ผมก็ใช้มาตลอดตัวเนี้ยนี่ผมเอามาเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณน้องเลยเพราะว่าอยากได้แม็กที่เหมือนกับไอ้แม็กยิงตัวนั้นนะซึ่งน้องผมบอกว่ามันยิงแล้วมันปวดมือนะใช้แบบเวลายิงเยอะๆนะครับเพราะมันต้องใช้แรงบีบให้มันแก็บออกมาอย่างเงี้ยนะครับก็เอาตัวนี้นะแล้วก็ใช้ตัวแม็กของเราแต่ทีเนี้ยถามว่าไอ้ซื้อตัวนี้มามันจบไหมมันไม่จบนะครับเหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นคลิปรีวิวก่อนหรือหลังนะครับเพราะว่าผมจะมาใช้กับปั๊มลมไร้สายตัวนี้ของ GDY2 นะครับซึ่งผม ไม่แน่ใจว่าอันไหนออกก่อนนะคลิปไหนออกก่อนนะครับก็บอกไว้ก่อนเลยถามว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไปใช้ในบ้านได้ไม่ได้ครับแต่ถ้าปั๊มลมของคุณมันตัวใหญ่ตัวโตต้องลากจากช็อปคุณนะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปยิงในบ้านผมต้องลากปั๊มลมตัวใหญ่ไปด้วยแต่ที่ผมซื้อตัวเนี้ยเพราะว่าผมรู้ว่าผมจะมีตัวนี้มันคือปั๊มลมไร้สายเพราะฉะนั้นมันจะตอบสนองความต้องการของผมได้แบบครบสมบูรณ์เพราะตัวนี้หนักแค่ประมาณ7โลซึ่งเราสามารถยกจากเนี้ยข้ามบ้านไปนะแล้วก็ไปยิงปัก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 จบเลยไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันใช้แบตเนี่ยสบายเลยนะครับ ปุ๊บเสียบแบตเปิดเครื่องปุ๊บยิงได้เลยโอเควิธีการใส่แม็กตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนไอตัวถ้าเป็นแม็กขาคู่ที่เป็นแคบๆนะครับมันจะใส่แบบเนี่ยมันจะใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ต้องหงายขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในร่องแบบนี้ นะครับนี่ แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับนี่ทีนี้ก่อนจะใช้หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับหยดเข้าไปในรูนี่แหละ จม จม แค่นี้เสร็จแล้วก็ทำการต่อกับตัว สายลมนะครับปุ๊บ อันนี้ผมใช้ลูก1008นะครับครั้งแรกเลยนะที่ไม่เคยลองเลยนะ อุ้ยแรงไปปะวะ <laughs> โคตรแรงอ่ะคุณดู เอ๊ะ จมแบบ แรงไป นะคือตัวนี้มันสามารถปรับได้นะครับตัวนี้เขาบอกว่านะครับใช้แรงดันลมเนี่ยประมาณ 4-7 บาร์ซึ่งไอตัวปั๊มลมตัวเล็กของผมเนี่ยเมื่อกี้ไร้สายเนี่ยมันได้ถึง9บาร์เพราะฉะนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับแล้วดูความแรงของมันเนี่ยแรงมากอ่ะทีนี้ตัวนี้มันอาจจะแรงไปเพราะขามันสั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาจุด22มา <laughs> จุด22เดี๋ยวเรียกเป็นลูกปืนเลยเอาออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ใส่จุด22เอ้ยไม่ใช่1022เข้าไปนะครับ นะลองยิงดู เท่าเดิม <laughs> ความลึกเท่าเดิมนะครับแรงมาก แรงมากแสดงว่าลมตัวนี้เอาอยู่สบายๆคือกระบอกลมของมันเนี่ยนะครับเอาอยู่ในระดับนี้สบายทีนี้เดี๋ยวผมจะลองยิง ไม้เนื้อแข็งนะเมื่อกี้ไม้เนื้ออ่อนมันก็อาจจะง่ายนะครับเดี๋ยวลองยิงไม้ปราบเซียนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ดูผมจะดูว่าผมจะใช้ตัวนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะลองดูนะครับตัวนี้เนื้อแข็งนะครับถ้าดูคลิปของผมจะรู้ว่าตัวนี้แข็งมากนะครับ เกือบเหมือนกันนะ เกือบเหมือนกันนะครับแต่ก็จมนะครับ แต่เหมือนทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายเนี่ยมันจะปูดปูดมานิดนึง เนี่ยเห็นไหมครับมันจะปูดปูดออกมานิดนึง นะซึ่งผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่ผมวางมันไม่ดีหรือเปล่าเพราะอันนี้จมนะครับ อันนี้จมแล้วก็อันอื่นก็จมนะครับแต่2อันแรกเนี่ยจะปูดปูดทางซ้ายนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองดู ลองอันนี้เลยนะเนี่ย นะครับ จมนะครับ แต่มันจะมีแรงสะท้านกลับมานิดนึงเนี่ยถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะแบบ ถ้าเป็นอันเนื้ออ่อนเนี่ยมันจะปุ๊บปุ๊บเข้าไปเลยนะครับแต่พอมันเป็นไอตัวไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจะมีสะท้านกลับมานิดนึงแต่จมนะครับเฮ้ยก็ถือว่าเอาอยู่นะถือว่าเอาอยู่ทุกพื้นผิวแล้วคือถ้าตัวนี้เข้าอ่ะก็โลกนี้ก็ไม่ต้องกลัวไม้ใดๆละ <laughs> สำหรับผมนะสำหรับไอ้ตัวนี้สำหรับไม้นี้นะ ผมโอเคแล้วแม็กยิงแบบขาคู่แบบอย่างนี้นะแบบตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะไปทำพวกยึดกรอบรูปใช่ไหมครับส่วนใหญ่กรอบรูปก็จะเป็นพวกมุม45องศานะเขาก็จะเอามุมเนี่ย45องศามายึดกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสมมติว่าคุณมีกรอบรูปหรือว่าคุณจะทำงานที่ลักษณะคือการต่อไม้คุณไม่จำเป็นต้องต่อ45ก็ได้นะคุณจะต่อแบบต่อตรงนี้ก็ได้นะครับตัวนี้มันทำหน้าที่คล้ายๆแบบนั้นสมมติถ้าไม่มีขาคู่บางคนก็ใช้วิธียิงอย่างนี้คือยิงขาเดียวด้านข้างไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับแล้วบางทีมันก็เบี้ยวออกมันจะจิ้มออกโดนนิ้วมั่งโดนอะไรมั่งขาคู่เนี่ยมันจะมาช่วยตัวนี้ก็วางให้มันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ โคตรแรง ข้างเดียวไม่พอนะครับเห็นไหมมันจะแอนนะครับ ก็ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะ <laughs> ดูดิดูนี่ดินะครับแต่พอมันนั่นแล้วมันอยู่นะนี่ อยู่เลยนะ แข็งอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหแข็งเลยครับทางเนี้ย แต่ทางนี้อาจจะไม่แข็งเท่านะเพราะว่ามันแม็กน้อยแต่มันก็ เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะเนี่ย แล้วคุณก็ได้มุม45ง่ายๆเลยนะครับซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่ต้องยึดเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้คือในกรณีที่ผมลองทำให้ดูเฉยนะครับง่ายเลยนะยึด45แล้วถ้าเกิดคุณกลัวไม่มั่นคงก็มันต้องทากาวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาสกรูยึดหรือว่าเอาตัวขาเดี่ยวยิงอีกทีก็ได้แต่ผมว่าแค่นี้พอนะสำหรับงานบางงานนะ สำหรับงานบางงานนี่คือแค่นี้พอแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการปรับนะครับตัวหัวก็ง่ายๆครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือน mechanic อยู่แล้วนะครับเป็นกลไกแบบ mechanic ก็คือปลดล็อกตัวนี้ นะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวกะระยะให้เครื่องนะครับเวลาเรากดลงไป คือลิ้นน่ะมันอยู่ที่เดิมนะลิ้นปืนเวลามันวิ่งเนี่ยมันวิ่งออกไปเท่าเดิมนี่แหละนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวที่ปากตัวเนี้ยมันขยับเข้าออกได้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราจมมากแบบนี้มันก็จะยิงแรงใช่ไหมครับจมแบบที่เราเห็นแต่ถ้าคุณอยากให้มันจมน้อยลงก็คือให้มันสูงขึ้นมาหน่อยตัวลูกแม็กเนี่ยนะครับให้มันพอดีพอดีกับพื้นคุณก็ปรับตัวนี้ให้มันสูงขึ้นมานะครับแบบนี้แล้วก็ลองยิงดูอย่างเมื่อกี้มันก็จมไปประมาณนี้แหละผมก็จะลองยึดไว้ที่ประมาณนี้นะครับกลไกมันก็ไม่มีอะไรมากนะแต่มันจะอาจจะต้องไขต้องอะไรนิดนึงแต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะเข้าที่เข้าทางมันเองจะสูงขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับเดี๋ยวลองยิงดูว่ามันได้ไหม ฟุกมากไม้เนื้ออ่อนนี่พอดีเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยยิงตัวผ้าใบอ่ะมันจะไม่ขาดตัวลูกมันจะไม่จมไปนะครับถ้าเกิดมันจมมากเนี่ยผ้าใบมันก็จะขาดมันจะทะลุผ้าใบไปอีกนะครับ เห็นไหมนี่ถ้าเทียบกับก่อนที่จะปรับนะครับนี่ปรับแล้วเห็นไหมครับปรับแล้วเนี่ยมันจะอยู่ผิวๆเลยนะง่ายๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็คือเหมือนกับเป็นการตอบสนองนะความต้องการของคนในบ้านด้วยว่าอยากจะได้ตัวแม็กยิงที่มันแบบไม่ต้องมานั่งบีบอย่างเงี้ยนะครับมันหนักมือแล้วมันเมื่อยนะเวลาใช้บ่อยๆแล้วมือ ผู้หญิงก็นะแล้วตัวโต๊ะของผมก็มีหลายตัวด้วยนะครับก็เลยคิดว่า เนี่ยแค่ประมาณ400กว่าบาทนะครับตัวนี้ผมซื้อประมาณ490 บาท นะบวกส่วนลดใช้คอยก็เหลือ300กว่าบาทเองนะที่ผมซื้อนะครับแต่ราคาเต็มของมันก็คือ490 บาทนะใน Shopee นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปใต้คลิปนี้อันนี้มันแล้วแต่คนจริงนะแต่ตัวเนี้ยผมบอกก่อนนะไม่มี safety ใดๆเลยนะครับไม่มี safety เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเอาเองแต่ราคาเท่านี้ผมโอเคอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันก็มีความจำเป็นในบางเรื่องนะครับบางเรื่องก็ไม่จำเป็นจริงๆเลยนะ แต่ตัวนี้ผมมีจุดประสงค์ในการใช้แล้วก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็เรามารีวิวให้ดูเผื่อใครคิดว่าในบ้านหรือว่าใน shop ของเราต้องการใช้อะไรประมาณนี้ก็ลองดูว่าไอ้ยี่ห้อนี้น่าทำงานเป็นยังไงก็แรงใช้ได้นะครับแรงหายห่วงเลยถึงขนาดต้องปรับด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันจมเกินไปก็คลิปนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ลิงก์อยู่ตรงนี้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย